แถบนี้หมู่บ้านเยอะดีนะหลวงพี่ ของกินบิณฑบาตนี่ไม่ต้องพูดถึง เสียดายไม่มีเหล้า
ใครเขาจะเอาของแบบนั้นใส่บาตรกันละโยม จากได้บุญจะได้บาปแทนเอา
พระดลและโจออกเดินทางร่วมกันมาก็หลายวันแล้วความสนิทก็ย่อมมีมากขึ้นตามเวลา ตั้งแต่ที่มีโจมาร่วมออกธุดงค์พระดลก็ไม่เคยได้อยู่สงบหูเท่าไหร่นัก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากมายเพียงแต่การส่ายหัวด้วยความเหนื่อยใจกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เส้นทางที่กำลังเดินอยู่ก็ดูเหมือนจะเข้าใกล้แถบหมู่บ้าน ดูเหมือนจะเป็นหมู่บ้านใหญ่ในระดับหนึ่ง พระดลจึงหาที่ปักกลดใกล้ๆแต่ก็ไม่ได้เข้าไปใกล้หมู่บ้านจนเกินไป ตั้งแต่ที่เริ่มเข้าเขตหมู่บ้านนี้มาพระดลก็รู้สึกแปลกๆซึ่งโจเองก็เช่นกันเพราะชาวบ้านที่ออกไปทำสวนหรือทำไร่ไถนาบางคนเดินผ่านพระดลก็มองดูกันแปลกๆสายตาดูไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นัก ซ้ำยังมีบ้างที่ซุบซิบนินทาต่อหน้าลับหลังคงไม่ต้องพูดถึง
มองอะไรนักหนาวะ ทำหน้าเหมือนเห็นผี พระแท้ๆนะเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าหลวงพี่
โจเอ่ยถามพระดลที่กำลังแหงนหน้ามองท้องฟ้ารอบๆทั้งยังมีสีหน้าที่เป็นกังวลแปลกๆทั้งที่สภาพอากาศก็ดีดูแจ่มใส ไม่ได้อึมครึมเมฆฝนแต่อย่างใด
เปล่าหรอกอาตมาคงคิดมากไปเอง
เมื่อถึงเวลากิจของสงฆ์พระดลก็เริ่มทำตามกิจปกติไม่ว่าจะเป็นการทำวัดเย็นหรือเดินจงกรมก็รักษาและทำตามไม่เคยขาด ระหว่างนั้นโจก็นั่งนั่งนอนนอนตามประสาสายตาก็เหลือบไปเห็นเจ้ากระต่ายตัวหนึ่งท่าทางดูโซซัดโซเซ น่าจะป่วยหนัก แม้โจจะรู้สึกสงสารแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอามารักษาแบบไหน ความรู้ก็ไม่มีสักอย่างคงได้แค่ลูบหัวปลอบใจและภาวนาไม่ให้มันเจ็บหนักไปมากกว่านี้ เช้าวันต่อมาพระดลและโจออกเดินบิณฑบาตกันในหมู่บ้านมีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติไป เพราะไม่มีชาวบ้านคนไหนใส่บาตรแม้แต่คนเดียว ซ้ำยังมองพระดลด้วยสายตาแปลกๆออกแนวเกลียดชังเหยียดหยามด้วยซ้ำแต่พระดลก็ไม่ได้นึกแคลงใจอะไร จะมีก็แต่โจที่บ่นมาตลอดทางเท่านั้น
หลวงพี่ไม่คิดว่ามันแปลกเหรอ อย่างน้อยต้องมีสักคนสิที่ใส่บาตร
ถ้าเขาไม่อยากใส่ก็เรื่องของเขาเถอะโยม เราบังคับใครเขาไม่ได้หรอก
กระทั่งถึงตอนเดินกลับชายคนหนึ่งเดินผ่านพระดลไป แต่อยู่ๆพระดลก็เรียกชายคนนั้นไว้และเอ่ยตักเตือนเพราะมองเห็นอุปกรณ์จับปลา
โยมอาตมาว่าวันนี้งดออกเรือจะดีกว่านะ พายุอาจจะมา
หลวงพี่จะมารู้ดีได้ยังไง ฉันอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดอากาศดีแบบนี้ พายุที่ไหนจะมา ชายคนนั้นดูท่าจะไม่สบอารมณ์มากที่พระดลเอ่ยทักเช่นนั้น ทั้งยังจบการสนทนาโดยการเดินหนีไปดื้อๆโจเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกแปลกใจ พระดลมักจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เขาประหลาดใจได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับพญานาคหรือล่วงรู้ถึงการมาของชายฉลาดชายร่ำรวยชายชอบแข่งขันหรือแม้แต่นกอินทรีเพื่อนของเด็กผู้ชายคนนั้น แต่โจก็ไม่คิดจะถามอะไรเพราะคิดว่าเดี๋ยวเมื่อถึงเวลาที่จะรู้เขาก็จะได้รู้ทั้งหมดเอง เมื่อถึงเช้าวันที่สองก็ยังเกิดเหตุการณ์เช่นเดิมไม่มีชาวบ้านเข้ามาใส่บาตรแม้แต่คนเดียว กระทั่งเข้าสู่วันที่สามในช่วงที่กำลังจะกลับไปที่ปักกลดก็มีหญิงชราคนหนึ่งเดินมาใส่บาตรพร้อมกับสายตาของผู้คนที่มองเห็นต่างก็ใช้สายตาเกลียดชังทั้งอย่างซุบซิบนินทาแบบโจ่งแจ้ง แต่อยู่ๆหญิงชราก็เอ่ยขึ้น
หลวงพี่ไปปักกลดบิณฑบาตที่อื่นเถอะที่นี่ไม่มีใครเขาใส่บาตรกันหรอกรู้ใช่ไหม ทำไมล่ะยาย ฉันละสงสัยจริงๆคนที่นี่เป็นอะไรกันทำไมมองพวกฉันแปลกๆไปหมดเหมือนไม่ชอบใจงั้นแหละ คนที่นี่เขาไม่มีศรัทธาอะไรแบบนี้หรอกเพราะถูกทำลายความเชื่อใจไปหมดแล้ว
เมื่อได้ยินเช่นนั้นพระดลกับโจจึงมองหน้ากันด้วยความไม่เข้าใจ หญิงชราจึงเล่าต่อ สาเหตุทั้งหมดนั่นก็เพราะว่า แต่ก่อนหมู่บ้านที่นี่เคยมีภิกษุสงฆ์สองรูปผู้คนที่นี่ศรัทธามากมายบางคนถึงขั้นยอมยกสมบัติให้แก่วัดเพราะไม่มีคนสืบสกุล หากแต่พระสองรูปนั้นเป็นภิกษุสงฆ์แค่ในนามเพราะพฤติกรรมในการเป็นภิกษุสงฆ์นั้นไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะดื่มเหล้าเมาสุราหรือเสพสิ่งอบายมุขนำมาสู่การทะเลาะเบาะแว้งกันเองทั้งยังหลอกเอาเงินชาวบ้านไปอีกมากมาย พอชาวบ้านทราบความจริงก็พากันผิดหวังและหมดศรัทธาไป มีแต่ความอคติแทน
โหแต่ชาวบ้านจะมาเหมารวมพระทุกคนไม่ได้นะดูอย่างหลวงพี่ฉันสินี่ของจริงนะ
โยมโจ อย่าพูดแบบนั้นเลย อาตมาเข้าใจนะโยม หากบอกไม่มีผู้คนศรัทธาทำไมโยมถึงยังมาใส่บาตรอาตมาล่ะ
ฉันไม่ได้มีอคติกับพระรูปอื่นพระสองรูปนั้นก็ต่างหาก
ที่อาตมาออกธุดงค์ก็เพราะต้องการบรรลุโมกขธรรมและปราศจากกิเลสทั้งหลาย การออกบิณฑบาตอาตมาก็แค่อยากให้คนที่ต้องการทำบุญได้บุญจริงๆก็เท่านั้น
ระหว่างที่ทั้งสามกำลังคุยกัน พระดลเหลือบไปเห็นสองสามีภรรยากำลังซุบซิบนินทาอยู่ แต่พอเห็นสายตาของพระดลผู้เป็นสามีจึงรีบขอตัวออกไปล่าสัตว์ พระดลและโจจึงเดินกลับที่ปักกลด เมื่อกลับมาแล้วโจก็แต่โวยวายว่าชาวบ้านที่นี่ทำตัวไม่มีเหตุผล เหมารวมคนหมู่มากเพียงเพราะคนสองคนเท่านั้น แต่ก่อนจะได้บ่นอะไรไปมากกว่านี้ก็ถูกพระดลปรามไว้เสียก่อน เช้าวันต่อมาพระดลออกบิณฑบาตอีกครั้งเป็นวันสุดท้ายก่อนออกจาริกต่อ เมื่อเข้าหมู่บ้านมาก็เจอกับยายชราอีกครั้ง กำลังถูกผู้หญิงคนหนึ่งต่อว่าเป็นคนเดียวกับสองสามีภรรยาเมื่อวานต่อว่าที่หญิงชรามาใส่บาตรทั้งที่คนที่นี่ไม่มีคนใส่
อย่าต่อว่าอะไรกันเลยโยมศรัทธาคนเราไม่เท่ากัน
ดูเหมือนหญิงสาวจะไม่ชอบใจนักที่พระดลเอ่ยขึ้นแบบนั้น จู่ๆผู้เป็นสามีของเธอก็เดินมาโดยหน้าตาซีดเซียวทั้งยังดูเหมือนจะป่วย พอผู้เป็นภรรยาถามก็ได้ความว่า หลังจากที่ไปล่าสัตว์มาก็นำมาทำอาหารแต่พอกินไปได้ไม่นานก็รู้สึกคลื่นไส้และอีกหลายอาการตามๆกัน พระดลมองชายผู้เป็นสามีสักพักก่อนจะเอ่ยอะไรบางอย่างที่ทำให้ชายหนุ่มตกตะลึง
สัตว์ที่โยมได้มานะ่ะเป็นกระต่ายใช่ไหม โยมป่วยเพราะกินกระต่าย กระต่ายตัวนั้นน่ะติดโรครีบหายาสมุนไพรมารักษา หลวงพี่รู้ได้ยังไง
ยังไม่ทันที่พระดลจะเอ่ยตอบอะไร ผู้เป็นภรรยาก็รีบห้ามไม่ให้สามีคุยด้วยเพราะคิดว่าพระดลเชื่อถือไม่ได้ แต่ระหว่างนั้นก็มีชายคนหนึ่งผ่านมาเป็นชาวประมงที่พระดลเอ่ยทักวันนั้น อยู่ๆก็เอ่ยปกป้องพระดล เพราะพระดลทักเขาวันนั้นว่าจะมีพายุเข้า และพายุก็มาจริงๆในตอนนั้นโชคดีที่พระดลกับโจพอจะมีร่มไม้ใหญ่ๆให้หลบบ้างจึงผ่านมาได้
ฉันยอมรับนะว่าหลายวันที่ผ่านมาฉันสังเกตมาตลอดว่าหลวงพี่ไม่เหมือนพระรูปอื่นบางทีเราอาจจะอคติกันเกินไปก็ได้
โห เพิ่งคิดได้กันเนาะ
หลังจากวันนั้นชายสองคนก็เริ่มมองพระดลเปลี่ยนไป ชาวบ้านหลายๆคนก็เริ่มปรับเปลี่ยนความคิด เพราะ4 วันที่ผ่านมานี้พระดลก็ดูแตกต่างจากพระรูปอื่นมากน่าเลื่อมใสศรัทธาดูมีบารมีสูง เพียงแค่ไม่อยากยอมรับกันเพราะถืออคติกันมานาน เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านพากันมารอใส่บาตรเป็นแถวยาวแต่ไม่ว่าจะรอนานจนตะวันสายโด่งพระดลก็ไม่มาเสียที แต่มารู้ทีหลังว่าพระดลได้จาริกผ่านไปที่อื่นแล้ว ทุกคนต่างก็เสียดายที่คิดได้ในตอนที่พระดลไปแล้ว และหวังว่าคงจะมีโอกาสอีกสักครั้งให้ได้ทำบุญกับพระดลเพื่อเป็นบารมีแก่ตนเองและครอบครัว